เลขร้ายเรื่องการเงินเนี่ยเขามีเลขศูนย์ผสมอยู่ในเบอร์มันเป็นการรั่วไหลและละลายทรัพย์เช่น สองเจ็ดเจ็ดสอง หกเจ็ดเจ็ดหก หรือแม้กระทั่งตัวเลขที่เป็น ศูนย์หกศูนย์สอง พวกนี้ก็ชัดเจนทำให้เงินเนี่ยไหลออกตลอดเวลาเปลี่ยนแล้วมันพลิกชีวิตชัดเจนมันก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่มีเลข หกห้า ห้าหก เจ็ดแปด แปดเจ็ด เป็นเลขที่ให้เรื่องของเงินโดยมากคนที่ใช้ก็จะมีการเงินที่ดี
อาจารย์ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไปสัมพันธ์กับรหัสกรรมได้ยังไงครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็คือรหัสกรรมประเภทหนึ่งพอเรารู้สถิติเรารู้ข้อมูลแล้วเชื่อมโยงได้เราก็จะรู้เองว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเช่นคนมีเลขศูนย์มักจะเจ็บป่วยมันน้อมนำให้ดึงพลังงานที่ไม่ดีผมก็มองในหลักของกรรมคนนั้นมีกรรมที่ไม่ดีกรรมดีและไม่ดีมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันน่าอัศจรรย์มากคือเมื่อไม่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขศูนย์ปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บอาการน้อยลงบางคนหายก็มีฉะนั้นเมื่อสถิติคือความถี่มันเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตคนนั้นดีขึ้นผมก็มองว่าเบอร์มือถือนี่แหละคือรหัสกรรมทั้งรหัสกรรมดีและกรรมไม่ดีคนที่มีวาสนามีบุญดีขึ้นก็ได้ใช้เบอร์โทรที่ดี
มันมีเคสของคู่ตัวเลขไหนที่มันไปสัมพันธ์กับเรื่องความรักเรื่องการงานเห็นว่ามันเป็นสถิติที่ชัดเจน
ถ้าความรักมันจะมีทั้งดีและไม่ดีกรณีที่เลขเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาเช่นมีเลขสองสี่สี่สองส่งผลให้เกิดความรู้สึกว่าน่ารักอบอุ่นเมื่อใกล้ชิดสองหกหกสองคนนี้พูดจาดีเอาอกเอาใจเก่งเลขหกหกก็จะเป็นคนอารมณ์ดีสนทนาด้วยเฮฮาหกสี่สี่หกเป็นคนน่ารักนุ่มนวลถ้าตรงกันข้ามล่ะคนที่มีเลขแล้วมีความรักที่แย่เช่นมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด หก พวกนี้คือความรักอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเน่าน่าสนใจมากที่ผมบอกว่าสถิติมันพลิกเลยก็คือพอเอาเลขเน่าๆออกแล้วไปใช้เลขกลุ่มที่ปลอดภัยชีวิตเขาดีขึ้นทั้งนั้นถัดมาสถิติตัวเลขที่สัมพันธ์เรื่องของเงินมันก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่มีเลข หก ห้า ห้า หก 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 ก็ได้ เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด สอง สอง แปด เป็นเลขที่ให้เรื่องของเงินถ้าเรามีเบอร์แบบนี้โดยมากคนที่ใช้ก็จะมีการเงินที่ดีแต่ต้องมีเลขสติเข้าไปคุมด้วยแต่คนที่มีเลขร้ายเรื่องการเงินเนี่ยล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแล้วมันพลิกชีวิตชัดเจนเช่นเขามีเลขศูนย์ผสมอยู่ในเบอร์มันเป็นการรั่วไหลแล้วแล้วก็มีที่เจ็บปวดเรื่องการเงินมากเข้าไปอีกละลายทรัพย์เช่น สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก เจ็ด เจ็ด หก หรือแม้กระทั่งตัวเลขที่เป็น ศูนย์ หก ศูนย์ สอง พวกนี้ก็ชัดเจนทำให้เงินเนี่ยไหลออกตลอดเวลาแต่ถ้าอยากดีมากเรื่องการเงินก็ใส่รหัสตัวเลขที่เน้นเรื่องการเงินให้เหมาะสมกับอาชีพซึ่งถ้าเกิดอยากรู้ลึกหรือจริงก็ต้องค้นคว้าข้อมูลเพิ่มหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมันต้องมีประสบการณ์ในการเรียงตัวเลขเข้าไปถ้าพูดถึงตัวเลขที่เป็นเรื่องของโชคลาภโชคลาภในที่นี้ก็คือเสี่ยงโชคถูกไหมครับถูกลอตเตอรี่มันมีมากกว่าเรื่องลอตเตอรี่นะที่ผมเจอก็คือเรื่องของจับฉลากแล้วได้รางวัลก็คือเลขสามเก้าเก้าสามสัมพันธ์เกี่ยวกับเสี่ยงโชคซึ่งเอาไปเล่นหวยก็ได้ในการเล่นหุ้นเนี่ยก็มีผลมันก็ส่งเสริมอีกอันหนึ่งที่จะดูชัดเจนมากขึ้นคือมีเลขราหูเลขแปด
ถูกต้อง
เจ็ด แปด แปด เจ็ดอันนี้ก็เหมาะสำหรับเรื่องหุ้นหวยเสี่ยงโชคทีนี้คนที่ใช้เราได้ผลเนี่ยมันต้องมีบารมีหรือมีอะไรที่สอดรับกันเพราะมันจะให้เรื่องความเครียดความกล้าได้กล้าเสียอีกอันหนึ่งก็คือพื้นฐานที่เป็นคนมีเรื่องโชคลาภอยู่นิดนึงเคยได้อยู่แต่ไม่ได้เยอะแยะการเปลี่ยนใส่ตัวเลขเจ็ด แแปด แปด เจ็ด เก้า สาม สาม เก้า จะส่งผลทำให้มันกระเตื้องขึ้น สถิติมันก็จะมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเลขปุ๊บแล้ว สิบ งวดถูก สิบ งวดคงเป็นไปไม่ได้
จากที่เราฟังอาจารย์พูดมาครับ หลายๆคนครับอาจจะฟังไปแล้วมันมีเลขชุดที่โดนกับท่าน แน่นอนครับว่ามันต้องการการพิสูจน์ และในเว็บไซต์ Decoder หนึ่งห้าเก้า ครับเราได้ยกการทำนายตามศาสตร์อาจารย์นิติกิจเนี่ยมาอยู่ในโปรแกรมของเรา สามารถเข้าไปทำนายและพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้ฟรีครับ